สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาทำไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มจากไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไข่ไก่เปลือกมันจะบาง คุณสมบัติของไข่เป็ดก็คือเปลือกมันจะหนาค่ะ อันดับแรกเราจะมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาผึ่งไว้ค่ะ ก็ใช้ฟองน้ำถูนะคะ หรือว่าใครไม่มีฟองน้ำก็เอามือก็ได้ ถ้ามันไม่สกปรกมากค่ะ นี่ค่ะ ผึ่งให้แห้งนะคะ นี่ค่ะ น้ำนะคะ ประมาณ2 ลิตรนะคะ น้ำประมาณ2 ลิตร แล้วก็จะเกลือค่ะ เกลือเม็ดบ้านเราค่ะ ก็จะประมาณ4 ขีดค่ะ ต่อไข่ไก่30 ฟองนะคะ ค่ะ เราไปต้มกันค่ะ มาเทน้ำ เลยค่ะ เทน้ำใส่หม้อตั้งไฟเลยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ไม่ต้องรอให้มันเดือดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะคนจนกว่ามันจะละลายนะคะ เมื่อละลายเสร็จได้ที่แล้วเราก็จะพักให้น้ำเย็น เราถึงจะไปเอาไข่ไก่ไปแช่ได้นะคะ ค่ะ เราคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือจะละลายนะคะ เมื่อเกลือละลายเสร็จแล้ว เราก็จะ พักไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ ให้น้ำเย็นก่อน น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำเกลือก็ละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะปิด แก๊สนะคะ ปิดไฟ แล้วรอ ให้เย็นนะคะ เราค่อยจะเอาไปใส่ไข่ค่ะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ ค่ะทีนี้เรามาเอาไข่ใส่โหลไว้รอน้ำเย็นนะคะ มาค่ะ ค่อยๆวางนะคะ ถ้าเราวางแรง แล้วเปลือกไข่ก็จะแตก เราจะทำให้เน่าทั้งโหลเลยนะคะ นี่ค่ะ ระยะเวลาของการทำไข่เค็มนะคะ ถ้า7 วันเราจะทำเป็นไข่ดาวเค็มได้จะอร่อยมากเลยค่ะ แล้ว14 วันก็จะเป็นไข่เค็มได้ค่ะ แต่ถ้า20 วันจะเป็นพอดีเลยค่ะ ได้ที่พอดีเลย ถ้า20 วันนะคะ ไข่เค็มเราจะออกมาได้หน้าตาสวยมากเลยค่ะ 7 วันนะคะทำ7 วันจะได้ไข่ดาวเค็ม รสชาติจะอร่อยค่ะ14 วันก็จะได้ไข่เค็มเลยนะคะไข่ต้มเลยนะ กำลังจะพอดี ส่วน20 วันนี้ พอดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะแม่อ้อยใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ รอน้ำเย็นนะคะรอน้ำเย็น ถ้าเราใส่น้ำร้อนแล้ว ไข่เราจะร้าวนะคะร้าวแล้วก็จะแตกได้ง่ายหรือว่าพลาสติกก็จะงอจะบิดจะเบี้ยวนะคะเพราะว่าโดนน้ำร้อนนะคะ ไปเลยค่ะเพราะว่าแม่อ้อยกรองเรียบร้อยแล้วค่ะ เต็มพอดีเลยค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็จะ ทิ้งไว้ประมาณ7 วันค่ะถ้า7 วัน เราจะเอานำมาทอดเป็นไข่ดาวก็ได้นะคะ แต่ถ้า14 วันเราจะเอาไปต้มค่ะเอาไปต้มเป็นไข่เค็มนะคะ ถ้าต้มเราก็จะต้มประมาณ 8-10 นาทีนะคะไข่เค็มจะออกมาสวยมากเลยค่ะค่ะไข่เค็มแม่อ้อยก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้เรามาปิดฝาให้สนิทนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ7 วันนะคะ7 วันเราก็นำมาทำเป็นไข่ดาวทอดก็ได้ค่ะแต่ถ้าเราอยากเป็นไข่ดาวไข่เค็มนะคะถ้าเราอยากเป็นไข่เค็มเราก็ทิ้งไว้ประมาณ14 วันนะคะค่ะคลิปนี้แม่อ้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของแม่อ้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ